วันนี้นะครับช่องริโชคเตรียมคำถามมาเผื่อ สาธุชนลูกศิษย์หลวงพ่อหรือใคร ไม่เคยรู้จักหลวงพ่อได้เข้ามาเจอช่องรายการนี้ก็เหมือนหลวงพ่อช่วยตอบปัญหานะครับ ผมจะถามแทนทุกๆคน นะครับก็ที่นี่สำนักป่าพระธรรมญาณมุนีตำบลพงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดของริโชคเองนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาทำบุญกับหลวงพ่ออยู่บ่อยๆ เตรียมคำถามมาแล้วเดี๋ยวจะถามหลวงพ่อเลยนะครับข้อหนึ่ง ในยุคนี้ รายการผีกำลังนิยมกำลังฮิต มีเกิดมาเยอะเลยในช่วงโควิดเนี่ยนะครับ
อืม
อยากถามความคิดเห็นหลวงพ่อว่า ดีไหมครับแล้วจะส่งผลเสียมีอันตรายต่อคนทำไหมไป ล่าท้าผีไปเจอผีเฮี้ยนไปเจอเจ้ากรรมนายเวร <laughs> แล้วก็ ไปช่วยแก้กรรมช่วยอะไรต่ออะไรประสบการณ์ผมก็มี
อืม
เคยเห็นวิญญาณที่คนหนึ่งซึ่งผมเคยรู้จักทำงานร่วมกัน ปรากฏว่า อันนี้ขอเล่าเรื่องลึกๆไปเลยนะปกติไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังนอกจากคนสนิทหรือรู้จัก เขามีเจ้ากรรมนายเวรตามมา มีเลือดที่ตัวด้วย เป็นผู้ชายมีอายุแล้ว แล้วผมก็น้องคนนี้ผมบอกว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาตอนแรกผมนึกนึกว่าเขาคนเจอกลางวันเลยนะครับ พอปรากฏพอผมจะเตือนเขา เสียงก้าวร้าวมาเลยว่ามึงอย่ามายุ่ง
อืม
เดี๋ยวมึงจะเจ็บด้วย
อืม
แล้วระหว่างที่ก่อนที่ผมจะเจ็บไอ้น้องคนเนี้ยอยู่ดีๆมันก็เหมือนกระอักเลือดอะครับ ผมเห็นคือไอ้คนเนี่ยมันทุกข์ พอตอนนี้ผมก็ถามมันใครพอมันหันมองไม่ไม่ไม่เจอใครบางครั้งผมก็มองอีกทีหนึ่งมันก็หายไปแล้ว ตอนนี้อ้าวผมก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่คนจนเจอมันสองสามครั้งในหลายอาทิตย์นะ ผมก็อยากอยากจะช่วยเพราะว่าตอนนั้นวัยรุ่นอยู่อายุยังไม่ถึงยี่สามสิบเลยประมาณยี่สิบกว่าๆเกินยี่สิบห้าหน่อยๆหรือประมาณนี้นะครับ คือพอผีเขาท้าทายว่ามึงอย่ามายุ่งความที่เราเป็นวัยรุ่น โอ้โหนี่มันของขึ้นนะ <laughs> พอของขึ้นก็เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ผมก็เตือนเขาไปทำอะไรมาปรากฏว่าของมันแรงกว่าผม ไอ้ที่เขาก่อนรุ่นน้องกระอักเลือดตอนนี้พอผมยุ่งปุ๊บ ผมก็เตือนว่ามันมีอย่างนี้งี้มีมีวิญญาณตามมา ของขึ้นคือผมกระอักเลือดคนที่สอง <laughs> เลือดไม่ออกเลยนะหลวงพ่อแล้วมันเหมือนโดนทุบบึกบึกบึกที่ที่อกเลยนะ
อืม
ตอนนี้เลยเลยจะถามหลวงพ่อเนี่ยเขาเลยมีมีบอกว่าบางครั้งกรรมใครกรรมใครเราไปยุ่งเนี่ยเราจะไปรับกรรมแทนใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามหลวงพ่อนะครับว่า จะมีความคิดเห็นเช่นใดกับรายการผีแล้วถ้าถ้าคนทำรายการไปช่วยเขาแก้กรรมบ่อยๆ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นยังไงแต่ว่ามันก็ทำให้คนรู้ในเรื่องศีลธรรมบาปบุญคุณโทษใช่ไหมครับ
ใช่
กราบนิมนต์หลวงพ่อเลยครับผม
ก็เจริญพรกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ครับ
ที่ได้ชมรายการตามล่าท้าวิญญาณทั้งหลาย อาตมาเห็นแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นห่วง
ครับผม
สำหรับผู้ที่เสี่ยงภัยในการเข้าไปสู่แดนแห่งโลกวิญญาณทั้งหลาย เพราะว่าประสบการณ์จะผ่านมานี่ หกสิบ ปี ของการคลุกคลีอยู่กับโลกจิตวิญญาณ กับสถานที่อันเป็นป่าชัดป่าช้า ภูเขาเรือนว่าง และสถานที่ที่วิเวกวังเวงทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นที่สถิตของจิตวิญญาณของผู้ที่เสวยกรรมทั้งสิ้นเลย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเตือนว่าขอให้ระวัง แต่ชีวิตปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไป ความสื่อสารที่ทันสมัย รายได้จากการที่ไปจัดรายการเช่นนั้น มันน่าหอมหวนชวนกระทำเหลือเกิน แต่ผลของผู้ที่ไปกระทำแล้วก็ผู้ที่รับเป็นจิตอาสาในการที่จะเข้าไปทดสอบนั่นแหละ น่ากังวลมาก ขนาดอาตมาเองพาญาติโยมไปตัดเหล็กไหลในถ้ำ กลับมาวิญญาณในถ้ำยังตามมาเลย แล้วก็สิงผู้ที่ไปในถ้ำนั้น
อืม ครับ
เพราะถือว่าเราเข้าไปในสถานที่เขาได้ เขาก็ตามมาหากลับหาเราได้
อืม
สุดท้ายก็ต้องทำพิธีรดน้ำมนต์แผ่แผ่พลังแห่งบุญกุศลให้เขาไป แล้วก็ถามว่าเขาอยากได้อะไร เพราะเขาอยู่ในถ้ำอยู่ในสถานที่ต่างๆ ไม่ได้รับผลบุญผลกุศลเลย เหมือนบางครั้งเขาถูกกักขังแล้วเราไปปล่อยเขา เขาก็ตามเรามา
ครับ
บางครั้งเราไปพลั้งพูดในภาวะของความเปิดช่องเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาหาเราได้ ให้เขาติดตามเรามาได้ยินดี
อืม
มันก็จะตามมา มันก็จะมีโทษโดยปริยายเลย อย่างนี้ถือว่าเป็นโทษเหมือนกับการรับโทษโดยที่ไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการ ดังนั้นอยากเตือนสาธุชนทั้งหลายว่า อย่า อย่าเข้าไปทำเลย อย่าเข้าไปอาสาในการเข้าจะไปทดสอบ นอนในโลงศพมั่งอยู่ในสถานที่อย่างนั้นบ้างเลย ขณะที่ทำรู้สึกสนุก ขณะที่กำลังถ่ายทำรู้สึก รู้สึกว่าดีแล้วก็อยากจะไปร่วมรายการ แต่ผลของการที่เลิกเลิกกระทำแล้วนะมันจะมีจิตวิญญาณตามตามสิงสถิตบ้าง ชีวิตเปลี่ยนไปก็มีเยอะแยะมากมายนะ
อืม
อ่าโยมลองไปติดตามดูผู้ที่ไปทำรายการเช่นนั้นอ่ะ
อืม
ชีวิตจะเปลี่ยนหมดเลย
อืม
อาตมาก็เลยอยากเตือนว่า อยากเตือนว่า ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปทำอย่างนั้นแล้ว ก็อย่าทำเลย หรือผู้ที่ทำแล้วเป็นอาชีพ แล้วก็รู้สึกมันเรตติ้งดี ก็อาตมาก็ดีส่วนหนึ่งคือเขาเห็นว่าจิตวิญญาณมีจริง แล้วก็บุญบาปมีจริง ผีมีจริง เทพมีจริง เทวดามีจริง ก็ทำให้คนกลัวบาป ก็ดีส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้ระหว่างความดีส่วนหนึ่งกับความร้ายอีกหลายส่วนเนี่ย ผู้ที่ ผู้ที่ชมและผู้ที่จะเข้าไปร่วมในการกระทำนั่นแหละ เป็นผู้ที่ต้องตัดสินใจเอง อย่างนั้นอาตมาขอ กล่าวว่ามันมีผล ตามมาภายหลังทุกที่เลย
อืม
การที่เราไปยุ่งกับโลกจิตวิญญาณ ยุ่งกับดินแดนแห่ง การสิ้นชีวิตไปแล้ว อย่างป่าช้าห้าร้อยศพอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว อาตมาเองเคยนอน อยู่กลางป่าช้าเจ็ดวัน นอนแล้วทับศพด้วย
อืม
นอนอยู่ในกูโบเจ็ดวัน เพราะเป็นการฝึกกรรมฐาน ฝึกกรรมฐานในขณะที่เรา นอนหลับเนี่ยจะยังได้ยินเสียงแห่งวิญญาณเดินผ่านไปเลย
ครับผม
เดินผ่านไปเขาถามว่าพระมาทำอะไรอยู่ในกลางป่าช้าอย่างนี้
อืม
อ่า ก็ยังได้ยินเสียง แต่ด้วยความฝึกกรรมฐานนะแล้วไปฝึกอยู่ในกูโบของอิสลาม แล้วนอนทับเขาเหมือนเหมือนกัน
อืม
เหมือนกันไม่ให้เกียรติเขาอะ
ไปแย่งที่นอนเขา
อ่าไปที่ที่นอนเขา แต่แต่ทำยังไงได้ครูบาอาจารย์ท่านท่านท่านให้ฝึกอะ
<chuckles> อืม
ถ้าไม่ฝึกเราก็ไม่ผ่าน
ครับ
แต่นี้เราก็เลยต้องฝึกเลยนอนอยู่อย่างนั้นเจ็ดวันไม่พูดกับใคร เราไม่ไม่นั่นใครท่านเอาอาหารมาส่งแล้วเราก็นั่งสมาธิอยู่บนศพนั่นแหละ
ตอนนั้นพรรษาประมาณที่กี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณ
เป็นพระแล้ว
เป็นพาแล้วแหละ
ครับ
น่าจะปีปีสาม สามสองหรือสามสามนั่นแหละ
ครับ
อ่าสามสองหรือสามสามเนี่ยน่าจะ พรรษาน่าจะสิบกว่าปีแล้ว
อืม
อ่าพรรษานั่นแหละพันเอกชม พันเอกชมสุขันธรัตน์ท่านพาไป
ครับ
พาไปฝึกพาไปฝึกอยู่ ไปนอนอยู่ในเกาะสีชัง อันนั้นเขาเรียกเกาะผี นั่งรถนั่งเรือไปประมาณต้องชั่วโมงเป็นเกาะร้าง
ที่เป็นเกาะร้างใช่ไหม ผมเคยไปครับ
อ่านั่นแหละ
ผมเคยแบบผ่านไปแล้วคนเรือบอกว่าไปเที่ยวไหมตรงเนี้ย
อ่า
วิวมันสวยนะแต่ว่าต้องเดินลุยน้ำไปเพราะว่ามันมีโขดหินเยอะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่โขดหินมันคมมากเลยด้วย
อ่าส่วนตัวของผมก็มี sixth sense สัมผัสที่หก
อ่า
ผมได้ยินเสียงคนผู้หญิงประมาณรุ่นอาม่ากับผู้ชายแก่ๆ
อ่า อ่า
พอพอก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมีคนเนี่ยเขาบอกไม่มีได้ไงพี่ชายเลยบอกเอาลงไปดูเลย
อ่า
ผมก็เดินเข้าไปดูคนเดียว
อ่า
<laughs> แล้วก็บอกเรือว่าอย่าเพิ่งไปนะไม่ใช่ทิ้งผมไว้
อ่า
พอพอเข้าไปปุ๊บปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นแวบๆแล้วก็มองอีกทีหนึ่งเฮ้ยมันหายไปแล้วอะ
อืม อ่า
ครับผมก็รู้แล้วว่ามีผี
ใช่
ครับผม
นั่นแหละที่นะอาตมาไปนอนเจ็ดวัน
เฮี้ยนครับอ๋อหลวงพ่อรอนนอนที่นั่น
นอนนั่นแหละเจ็ดวัน
แล้วแล้วได้เจออะไรบ้างครับผมพอเล่าให้ฟังได้
ก็ ก็ได้ยินเสียงแค่นั้นแหละ
แล้วถามหลวงพ่อหน่อยการฝึกอย่างนี้ของทางพระ
ได้ยินเสียง
ถ้าเป็นโยมฆราวาสทั่วไปไม่มีครูบาอาจารย์ควรไปนอนทับที่ผีไหม
อืม ไม่ควรอ่ะสติจะแตกนะวิปลาสได้
บ้าได้เลย
อ่าใช่วิปลาสได้เพราะการฝึกจิตเนี่ย เราต้องมีพื้นฐานของการฝึกจิต
ครับ
ปกติเราจะไปนอนในป่าช้าที่พระพุทธเจ้าให้ฝึกเนี่ย เราต้องกะเวลาว่า เราก็ค่อยขยับ สมมติว่าเราฝึกเจ็ดวันเนี้ย วันหนึ่งเราอยู่ข้างนอกป่าช้าก่อน
อืม
ล่ะเราเรานอนจนชินก่อน สักสามวัน จากสามวันก็ขยับมาอีกสัก สิบเมตร
ครับ
อ่า อีกสามวันขยับไปอีกสักยี่สิบเมตร
อืม
อ่า สักเจ็ดวันถึงไปอยู่กลางป่าช้าได้
ครับ
ซึ่งสร้างความเคยชิน ไม่ใช่อยู่ๆก็ไปอยู่กลางป่าช้าเลย
อืม
อ่า วิธีการฝึกก็อย่างเงี้ย ค่อยๆขยับไปขยับไป มันเพื่อการอะไร เพื่อการปลูกจิตให้มันชินกับสถานที่
ครับ
อยู่ๆเราไปอยู่ท่ามกลางของกลางป่าช้าเลย ก็จะรวบรวมจิตวิญญาณของ อสุรกายมากมายที่จะมารุมเร้าจิตใจเรา แต่ถ้าเราอยู่ห่างๆไกลกันก่อน
อืม ครับ
อยู่นอกป่าช้าก่อนสักเจ็ดวันเพื่อความชิน แล้วค่อยๆขยับมาจนสุดท้ายก็ไปอยู่กลางป่าช้าได้
อืม
นี่คือการฝึกที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราฝืนไปอย่างนั้นเลย เราต้องมีประสบการณ์ของการฝึกแล้ว
อืม
แล้วจิตใจไม่ประหวั่นพรั่นพรึงในความตายแล้ว เห็นความตายกับการมีชีวิตอยู่ที่ไม่แตกต่างกัน
อืม ครับ
การตายนั้นนะคือการสลายของธาตุขันธ์ห้านี้ ดินน้ำลมไฟสลายไปหมด แต่การที่มีขันธ์อยู่เพื่อการดำรงชีวิตอยู่เพื่อคุณงามความดี
อืม
ของผู้ที่มีดำรงของชีพอยู่ชีวิตอยู่นั่นเอง
สรุปก็คล้ายๆจะบอกว่า
นี่คือ อ่า
ผีมีจริงวิญญาณมีจริงไปเพื่อให้รับรู้
ผีมีจริง มีจริง ใช่ เทวดามีจริง ทั้งหมดมีจริงหมด
ครับ
อ่า แต่ถ้าเราไปฝึกอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้องดูพื้นฐานของเรา เพราะฉะนั้นการถามว่าการไป การไป ร่วมรายการหรือการไป ไป ไป ไปอะไรอ่ะ
ล่าท้าผี
อ่า ไปล่าท้าผี <laughs> ก็ดีที่สนุกนะ แต่ร้ายคือตามมาผลร้ายจะตามมาส่วนมากกว่า
<chuckles> อ่า
ขอขอตักเตือนว่าอย่าทำเลย
เท่าที่ผมเท่าที่ผมรับรู้
อืม
ผีหลายๆตนเขาก็เหงาเหมือนคน
ใช่
ผม อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอวิญญาณเนี่ย หลายๆวิญญาณยิ่งเหงาอยู่ เขาจะอยากให้เราตายแล้วเป็นเพื่อนเขาอยู่ตรงนั้น
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จะพอ พอเราจะออกเนี่ย อย่าง อย่างเกาะสีชังที่หลวงพ่อไป
อ่าอ่า
ผมก็เคยไปนะ
อ่า
มันเหมือนได้ยินว่า อย่า อย่าเพิ่งไป
อ่า
เหมือนเขาดีใจที่ ที่เจอเรา
อ่า ใช่
ตอนนั้นผมยังหนุ่มอยู่เลย
อืม
ยัง ยังหน้าตาหล่ออยู่ <laughs> ได้ยินเสียงคล้ายๆผู้หญิงแก่ๆด้วย
อืม
เรียกอะครับ
ใช่
เออ
นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็ เราก็ไปฝึกอยู่เจ็ดวันไป แล้วก็มันไม่มีสถานที่เดินจงกรม เราก็ต้องมาเดินจงกรมบนฮวงซุยของอาม่าของของอาแปะอะไรเนี่ย
อืม
อาตมาก็เดินจงกรมตั้งแต่เช้าเดินเดินชั่วสองชั่วโมงนั่งสองชั่วโมงอยู่ที่ โลงศพก็นั่นแหละ อยู่ที่ฮวงจุ้ยอะเพราะว่ามันมีที่เป็นแท่นบูชาแล้วมันเรียบไง
ครับ
เราก็เดินกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ พวกหาปลาเนี่ย
อืม
ผ่านมาต้องเอาไฟส่องทุกคนอ่ะ
โอ้ครับ
มันนึกว่าเรามีนึกว่าผีหลอกอะแต่พอส่งมาโอ้พระพระเขาก็ผ่านไป
<chuckles> อ๋อ
เพราะเขาจะไปหาปลากันอยู่แถวๆนั้นปลามันเยอะ
ครับ อืมอืม
ตามเกาะน่ะอ่านั่นแหละ
สรุปก็เลี่ยงได้เลี่ยงเถอะ ไปทำอย่างอื่นเถอะ
เลี่ยงได้เลี่ยง อืม ใช่นะ
มันเคยมีบางคนที่ผมดูข่าวนะ ไม่ ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยรายการ เมื่อประมาณไม่รู้ปีหรือสองปีที่แล้ว
อืม
เขาไปบ้านโรงเรียนร้างหรืออะไร
อืม อืม
ปรากฏ ก็ไอไปกับเพื่อนนะนะ สองคนหรือ หรืออะไรเงี้ย อ่า เสา เสาล้ม
อืม
ก็เริ่มกลัว เริ่มเริ่มเจอเจอสิ่งแปลกๆเนี่ยนะ
ใช่
เริ่มมีอะไรเหมือนกุ๊กกัก ของเลื่อนได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ปรากฏว่าคืนนั้นเขากลับรถมาขับรถกลับบ้าน
อืม
มีเมียมีลูกด้วยแล้วไม่รู้ว่าเพลียหรือด้วยอาถรรพ์
อืม อืม
ปรากฏว่าคนเนี่ยขับรถเนี่ยตายครับ
ใช่เนี่ย
มันมันก็คือแล้วเขากลับมาด้วยความกลัวหลวงพ่อ
ใช่นั่นแหละความประมาทไง ถ้าไปประมาทคนก็อย่า ก็ถ้าใจคนจิตไม่แข็งหรืออะไรก็อย่ามายุ่งกับเขาจะดีกว่า
ครับ
ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่กับกับ กับผู้มีร่วมนะอาตมาดูแล้วมันจะมีโทษมากกว่า
ครับ อืม
แต่ถ้าคนนั้นอยาก อยากลองอยากทดสอบแล้วไม่เชื่อเลยก็แล้วแต่เขา
แล้วถ้าเป็นคนที่มีบุญบารมีมามีญาณสัมผัสมีครูบาอาจารย์แบบญาณแก่กล้าอันนี้ไปได้ไหมครับ
เขาก็ไม่ไปอีกแหละเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นโทษอะไรเป็นคุณเขาจะไม่ไปอย่างนั้น
ครับ ถ้าเขาสัมผัสรู้ว่าตรงนี้แรงมากตรงนี้ไปแล้วถึงตายเขาหลบทันที
อ่า อ่าเขาจะไม่ไป ใช่เขาหลบทันทีเขาเลี่ยงอยู่แล้วเขาไม่ประมาทหรอก
ครับครับ
เหมือนการตัดเหล็กไหลเหมือนกันน่ะ
อืม
อาจารย์ไข่อ่ะท่านยังบอกเลยว่าพระอาจารย์ สถานที่มีถ้ำสถานที่ไหนที่มีประวัติว่าฆ่าพระ
อืม
ฆ่าพระมาแล้วฆ่าคนมาแล้วพระอาจารย์อย่าไปเอานะ
เช่นภูควายเมืองลาว
ใช่ใช่เออเพราะอะไรเพราะว่าเขาหวง
อันตรายมาก
เขาหวงก็เหมือนเราเขามีสมบัติเยอะเขาหวงเราก็อย่าไปเอาเขา
ครับ
เราไปหาที่คนใจ ที่จิตวิญญาณเมตตาใจดีดีกว่าเนี่ยคือการให้เลี่ยงเหมือนกัน
ครับ อืม
อ่าการปะทะสำหรับที่นั้นเราไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือเราจะแพ้
อืม
ใช่ไหมสิทธิโอกาสแพ้ก็ห้าสิบห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่
ชนะก็ได้ อืมแต่
เกิดครูบาอาจารย์ไม่ลงมาคุ้มครองยุ่งเลย
อ่า ใช่ใช่แต่ในผู้ที่มีสมบัติอย่างนั้นแล้วเขาก็จะไม่ไปเสี่ยงนั้น ส่วนมากผู้ที่ไปสิ
เดี๋ยวผมขอแทรกนิดหนึ่งอย่างกรณีเราไปบางที่ที่อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราอยู่ตรงนั้น
อ่า อ่า
ผมเคยเจอประเภทแบบว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ท่านผู้ชมช่องริโชคก่อนคือเป็นประเภทแบบว่า คือพอเดินจะไปตรงนั้นเนี่ยเสียงมาข้างหูเลย มึงกลับมาแล้วหรือ
อ่า
<laughs> กูจะฆ่ามึง
อ่า
ชาติก่อนมึงเคยทำกูไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ เออ
จะถามหลวงพ่อว่า
เออ
ที่ลักษณะนี้นี่ควรเดินไปต่อหรือรีบกลับเถอะครับ
อ่าถ้าเรา ถ้าเรามีกรรมสัมพันธ์เนี่ยจิตมันจะสั่งเราว่าไม่กลับ ก็ต้องรับกรรม
อ๋อเหรอครับ
ใช่ถ้าจิตนั้นถ้ามันกรรมกรรมให้ผลนะ
ถ้าถ้ามันต้องเกิดอะไรแน่
กรรมแล้วผล ใช่ผลท้ายก็ไปก็ตายคาที่อยู่นั่นแหละ
โอ
นี่คือกร้รมกรรมให้ผลแหละ กรรมให้ผลต้องย้อนรอยกลับไปสู่รอยกรรมที่ตัวเองได้เคยฆ่าเขาเคยกระทำไว้สุดท้ายก็ไปเจอจิตวิญญาณที่เขารออยู่ไม่รู้กี่ภพกี่กัปแล้ว มาเจอเสร็จก็ฆ่ามันไป
อืม โอ้
อ่าเหมือนอยู่ใน เหมือน เหมือน เหมือนเอ่อในอดีตอะในอดีตการเนี่ย เพื่อนรักกันสองคนโกรธกัน
ครับ
โกรธกันก็หลอกเพื่อนไปที่โคนต้นลำใหญ่
อืม
ลงต้นยางใหญ่นั้นก็มีจิตวิญญาณของเทวดาทำวิมานอยู่
ครับ
ก็มองดูว่าเอ๊ะมนุษย์สองคนที่มันมาทำไมที่โคนต้น ต้นลังใหญ่นี้
อืม
ไอ้เพื่อนก็ ใช้ ไม้ทุบเพื่อนตาย ตายแล้วก็ฝังอยู่ที่ โคนต้นไม้ใหญ่นั้น
ครับ
ไอ้คนที่ถูกทุบตายก็อาฆาตบอกว่าเกิดชาติหน้าพบใด เขาจะตามฆ่าเหมือนกับที่ตัวเองฆ่า ต่างคนต่างผลัดกันฆ่าเนี่ยถึงเก้าชาตินะ
โอ้โห
อีกคนนึงก็ฆ่าแล้วก็ฝังไว้ด้านซ้าย อีกคนก็ฆ่าฆ่าแล้วก็ฝังไว้ด้านขวาของต้นยางใหญ่
อืม
สุดท้ายเทวดาที่อยู่ในวิมานมองมองให้สองคนนี้ฆ่ากันถึงเก้าชาตินะ
ครับ
เก้าชาติพอชาติที่สิบเนี่ยก็ปรากฏร่างวิญญาณมา เทวดาปรากฏขึ้นมาบอกว่าหยุดหยุดเลยสองคนนี้หยุดเลย
อืม
สองคนก็ตกใจเอ๊ะเอาเทวดาปรากฏที่คนที่ต้นยางใหญ่ เทวดาก็บอกว่าเจ้าสองคนเนี่ยฆ่ากันมาเนี่ย ชาติเนี่ยเป็นชาติที่สิบแล้ว ที่จะฆ่ากันหยุดกันทันทีเถอะ
อืม ครับผม
เขาเนี่ยมองดูอยู่ในวิมานเนี่ยมองถึงเก้าชาติชาตินี้เก้าชาติที่สิบแล้ว ถ้าไม่มาเตือนไม่ตักเตือนก็จะทำให้ฆ่ากันไม่รู้จักหยุดจักหย่อน
อืม
ท่านเห็นแล้วก็ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายในการจองล้างจองผลาญของสองคนนี้
ครับ
แล้วเทวดาก็บอกว่าเจ้าเนี่ย คนขวามือเนี่ยเธอเนี่ยเป็นคนผิดเพราะเธอหลอกลวงเขาสร้างกรรมเป็นปฐมเป็นปฐมเหตุของการผูกพยาบาทก่อน ด้วยการฆ่าของคนฆ่าคนด้านซ้าย ไอ้คนด้านขวาก็ฆ่า ฆ่าคนด้านซ้ายไอ้คนด้านซ้ายก็ฆ่าคนด้านขวากลับกันไปกลับกันมาถึงเก้าชาติ ถ้าชาตินี้ไม่อโหสิกรรมกันเนี่ยก็จะ จองล้างจองผลาญกันไม่รู้จักจบสิ้น พอสุดท้ายแล้วก็ สุดท้ายก็สองคนก็เลยอโหสิกรรมคนด้านขวาที่เคย ที่เคยฆ่าคนด้านซ้ายก็กล่าวคำขอขมาลาโทษต่างคนต่างอโหสิกรรมกันซึ่งกันและกัน
อืม
ด้วยการพิสูจน์แล้วว่าพอขุดด้านขวามาก็เจอโครงกระดูก
ครับ
พอขุดด้านซ้ายมาก็เจอคนกระดูกของคนอยู่ด้านซ้ายเก้ากระดูกนอนทับกันอยู่อย่างนั้น
อืม โอ้โฮ อืม
จองล้างจองผลาญกันแล้วมันเก้าชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าต่างคนต่างไปเจอจิตวิญญาณของการผูกพยาบาท ถ้าถึงฆาตแล้วก็ต้อง เจอแล้วต้องดับอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่ว่าจะมีคนเตือน ไม่ว่าจะมีเสียงเทพหรือ หรือครูบาอาจารย์
อ่า
มันก็จะไป
ก็จะไป
มันจะไม่เชื่อ
อ่าไม่เชื่อไม่เชื่อเขาก็ต้องรับกรรมเช่นนั้นเอง
ประมาณว่าเอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่
ไม่อยู่เพราะกรรมให้ผลไง แรงอะไรจะสู้เท่าแรงกรรมไม่มีหรอก
นั้นแสดงว่าถ้าเราได้ยินครูบาอาจารย์
อืม
หรือไปกับพระที่สนิทรู้จักแล้วท่านทัก
อืม
แล้วเราเชื่อท่าน แล้วเราไม่ไป
อืมไม่ไปอย่างนี้ก็ตัดรอบไป
แสดงว่ากรรมนั้น
กรรมนั้นตัดไป
ยังไม่ให้ผล
ใช่ตัดไปด้วยความที่เรามีสติแล้วยังเชื่อฟัง เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ไปตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเหมือนแม่เตือนลูกอ่ะลูกอย่าไปลูกมันอันตรายไม่เชื่อพ่อเชื่อแม่ก็ไม่ไป
อืม ครับ อืม โอ้
พอไปเสร็จก็ถูกถูกยิงมาบ้างถูกอะไรมาบ้างอันเนี้ย
ครับ
เนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละ ก็อยู่ที่วิบากเขาแล้วแหละว่าเขาจะได้รับผลเช่นไรนะ
อืม ครับ
อืมสาธุ
ข้อหนึ่งจบไปแล้วนะครับ